สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลสตอรี่ผมกลับมาสู่ดินแดนมาตุภูมิแห่งความระยำตำบอนพร้อมอากาศที่ร้อนเยี่ยๆ และเป็นร้อนแบบ ร้อนอ้าวเลยอ่ะไม่มีอะไรเหมือนที่ผมไปทำงานที่พังงาภูเก็ตไปเลยเพราะว่าพังงาภูเก็ตยังพอมีลมมีอะไรเนาะมันยังแบบว่า ได้อยู่อ่ะยังถูไถอ่ะไอ้ที่แต่พอเป็นเวอร์ชั่นของ ของที่ที่กรุงเทพนี่แม่งแดดอย่างเดียวเพียวๆเลยลมก็ไม่ดีแถมอากาศไม่สะอาดด้วยนะครับกลับมาก็ดูคันคอเลยแสดงว่าที่นี่แม่ง pollution มากๆมลภาวะมากนะครับก็วันนี้ครับมี เรื่องราวของเอ่อฟุตบอลมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ทราบแล้วเนาะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นยังไงบ้างกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนาะแต่วันนี้ครับแมนยูเจอไบรตันนะครับเดี๋ยวพูดถึง ถึงสามคู่นี้นะครับแล้วก็รวมถึง อีกสองคู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับจริงอยากพูดถึงบอลไทยด้วยแต่เผอิญว่าบอลไทยเนี่ยผมว่าเมื่อวานมันจบไปแล้วก็คือบุรีรัมย์คว้าแชมป์ผมยกไว้พูดวันหลังดีกว่านะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์พูดได้อยู่เพราะเกมวันพุธมี รีโวลีกคัพอยู่นะครับก็เดี๋ยวพูดถึง สามคู่แล้วกันเนาะเป็นเอ่อ เอฟ เอ คัพหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น พรีเมียร์ลีกสองนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นบอล bournemouth เจอ west ham แล้วก็ อีกคู่หนึ่งเป็น newcastle เจอสเปอร์นะครับแล้วก็เป็นเวิร์นวันนี้เป็นไบรตันเจอแมนยูนะครับเอา พรีเมียร์ลีกก่อนแล้วกันครับ bournemouth เจอ west ham นะครับคู่นี้ผมว่า west ham สู้ได้นะครับผมว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะ สามารถกลับมาอยู่ในผลงานที่ดีขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ไอ้เจ้า west ham มันเป๋ไปเยอะครับก็เริ่มกลับมาได้บ้างแต้มเริ่มฉีกออกมาจากพื้นที่ไม่ปลอดภัยมากขึ้นก็ดูแล้วผมว่า west ham ไม่น่าพลาดหรอกนะครับกำลังใจดีด้วยแถมเข้ารอบลึกๆของ ยูเอฟ่า Europa Conference League ผมว่าอะไรมันก็ดีหมดเลย ผมเชียร์ west ham นะ bournemouth น่าจะไม่ไหวนะผมก็ขออนุญาต แช่ง bournemouth ในฐานะเป็นแฟนแฟนทีมอื่นๆว่าผมว่า bournemouth ปีนี้ไม่รอดนะครับเพราะว่า bournemouth น่าจะโดนนะครับผมว่าน่าจะโดนนะครับส่วน เอ่ออีกคู่หนึ่งครับเป็นเป็นเป็น newcastle เจอสเปอร์คู่นี้น่าดูมากนะครับที่บอกว่าน่าดูเพราะอะไรเพราะว่า newcastle กำลังมีจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปพวกเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มมีแผ่วมีเด๋อเหมือนกันส่วนสเปอร์เนี่ยก็ ความที่เขาเปลี่ยนแปลงโค้ชเนาะมันอะไรมันก็คาราคาซังมันก็ยังไม่เหมือนเดิมอ่ะผมว่ามันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าทีมเนี้ย ต้องพึ่งหวังพึ่งบริการแต่แฮร์รี่เคนคนเดียวอ่ะตอนนี้ชั่วโมงนี้ไม่มีใครเล่นดีเลยคือซอน อาจจะกลับมาดีขึ้นบ้างครับแต่ก็ผมว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้ซอนแม่ง แม่งต้องดูอ่ะว่ามึงเจอสปอนมึงแบบช่วงนี้มึงเป็น พรีเซนเตอร์เยอะไงมึงเจอสิ่งนอกสนามเร้าเยอะหรือว่ามึงมีหีหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมพูดเล่นนะครับแต่ว่าดูฟอร์มตกไปแปลกๆแล้วก็พอคอนเต้ไปเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่า ส่วนผสมหลักของซอนจะกลับมาเด่นในขนาดไหนก็ผมว่าเกมนี้สเปอร์ไม่ได้เปรียบ ใช้คำว่าไม่ได้เปรียบนะครับไม่ได้เปรียบกับทาง newcastle เลยแถมเป็นเกมเยือนด้วยผมขออนุญาตเชียร์ newcastle นะถ้า newcastle ผีเข้าอย่างเช่นบรูโน่ กิมาไรส์หรือจะเป็นคาลัมวิลสันแล้วก็อแลงแซงแม็กซิแมงจี๊ดๆเนี่ยผมว่าวิงแบ็กสองฝั่งของ ของสเปอร์เอาไม่อยู่เหมือนกันแค่เกมรับสเปอร์ หลวมด้วยผมเชียร์ newcastle ว่ะปิดท้ายครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไบรตันพร้อมมากและเตะเจ็บน้อยมากมีแค่ตัวเจ็บที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นตัวจริงอ่ะแต่มีตัวเจ็บเป็นตัวจริงก็คือเอแวนเฟอร์กูสันแต่ผมเชื่อว่าไม่มีความเหนือบ่ากว่าแรงกับแดนนี่เวลเบก เวลเบกแม่งอยากยิงแมนยูอยู่แล้วนะครับแล้วก็อื่นๆเหมือนเดิมแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็เอ่อคนอื่นๆมาร์ชอะไรเงี้ยอยู่ครบแมนยูเนี่ยขาดเยอะเจ็บกันทั้งทีมเลยนะครับแต่ก็งานนี้เนี่ยผมเชื่อว่าต้องรอเช็คก่อนถ้าเกิดมาซิยาลงไหวผมเชื่อว่าเทนฮากจะเข็นมาซิยาลงนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเวกฮอสไม่ไม่ค่อยยิงว่ะแต่คือก็ต้องเอาเวกฮอสมาช่วยเกมรับแหละไม่รู้ว่ะผมว่าเกมนี้แมนยูไม่ได้เปรียบเลยแต่ผมยังมั่นใจลึกๆว่าแมนยูจะมีโอกาสลุ้นอีกหนึ่งแชมป์ก็คือแชมป์รายการนี้แหละกับดับเบิลแชมป์นะครับซึ่งก็ได้คาราบาวคัพมาแล้วอ่ะผมเชียร์แมนยูครับน่าจะเอาตัวรอดจาก เอเม็กซ์ ได้แม้ว่าแมนยูเอาขออภัยแต่ที่เวมบลีย์แม้ว่าแมนยูจะเคยแพ้ไบรตันแบบทุเรศมาแล้วแต่ผมยังเชื่อว่าอ่ะรอดละกันมองว่ารอดนะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับเหมือนเดิมกับส่องไกลสตอรี่ครับสตอรี่ฟุตบอลกลับมาแล้วครับจะกลับมายิ่งใหญ่เกรียงไกรเหมือนเดิมในช่วงนี้พฤษภาคมและมิถุนายนคราวนี้จัดเต็มแน่นอนก็ฝากตามเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ